กีฬาพร้อม4-4
4-4ครับเอกเปิด ไม่ได้ครับโอ้
ได้แต้ม
เกมเสิร์ฟใครได้เสิร์ฟก็เป็นต่อนะครับ ต่อ5-4นะครับ
เดี๋ยว กีฬาพร้อม5-4
5-4นะครับ บาสเสิร์ฟยอดโอ้ไปไม่ทันครับตะข้าม
อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับสำหรับ FC
กีฬาพร้อม
แฟนเพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับมาดูตะกร้อเหลี่ยม22นะครับวันนี้ นะครับเตะกันยันเช้าจริงๆสำหรับ คอกีฬาตะกร้อนะครับ เตะตั้งแต่คืนวันเสาร์ยันเช้าวันอาทิตย์เลยนะครับ ตอนนี้ก็
กีฬาพร้อม
ตี 5:59 นาทีนะครับจะ6 โมงแล้วนะครับมาดูเหลี่ยมหลังเท้าล้วนๆนะครับฝั่งที่หันหลังสิทธิ์หลังเท้าจับคู่กับ เอก
จบ
สุขุมวิทนะครับเจอกับฝั่งโน้นนะครับแท็กซี่พระราม3จับคู่กับบาสหนูผี
ฝั่งนี้ยัง
ในเหลี่ยมหลังเท้าฟรีสไตล์นะครับ
มาแล้ว
ตอนนี้นะครับสกอร์ฝั่งทางสิทธิ์หลังเท้าตามหลังอยู่4-5 แต้มนะครับ
โอ้โหไปไหนครับ มาได้ครับแท็กซี่ ข้ามมาครับ
จังหวะนี้นะฮะข้ามมาสิทธิ์รับ 1-2 ไหลเข้าไปเอก หวดไม่เหลือได้แต้มนะครับตามตีเสมอได้สำเร็จเป็น5 เท่านะครับแล้วก็เหลี่ยมหลังเท้าล้วนๆนี่ก็ต้องใช้นะครับทักษะนะครับสิทธิ์หลังเท้านี่ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ สิทธิ์นามของเขาคือสิทธิ์หลังเท้านะครับ
ผมอยู่ข้างบนแล้ว
ก็ถือว่าเป็นตะกร้อเวทยกหลังเท้าแล้วก็เล่นหลังเท้าได้ดีนะครับ
5 ต่อ
ส่วนบาสหนูผีนะครับตะกร้อเดินสายนะครับ
คนเดียว ยอด
โอ้โหโดนจังหวะนี้นะครับ
ขาซ้าย
ตัดหยอดบาสหนูผีเข้ารับลูกไม่ทันนะครับ
โอ้รองเท้า
ฝั่งทางบาสหนูผีนี่แท็กซี่พระราม3จะเล่นหลังเท้าไม่ค่อยแม่นนะครับรอเตะอย่างเดียวนะครับบาสหนูผีนี่ยืนคุมเกมคนเดียวนะครับ
ตัวแต่การ์ตูน
ฝั่งนี้ก็เลยจะได้เปรียบหน่อยนะครับ
รองเท้ามันครับ
ยืนรับ2นะครับเกมเตะเกมยกนะครับอ้าวบาสยกย้อนตัวแท็กซี่แก้ข้ามมา
ได้ครับ
พิสิทธิ์นะครับรับ 1-2 ไล่เข้าไปเอกสุขุมวิทเตะ ลูกนี้ต่ำเตะไม่ทันนะครับ เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ อรุณสวัสดิ์ทุกท่านด้วยนะครับเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเช้าวันอาทิตย์แล้วนะครับ แต้มนะครับ5-6บาสหนูผีเสิร์ฟจี้มาเอกเปิดสิทธิ์หลังเท้าไหลไปไหนนะไหลไม่เข้ากรอบนะครับเป็นฝั่งทางบาสหนูผีกับแท็กซี่พระราม3ตามตีเสมอได้สำเร็จเป็น6 เท่านะครับ
5-6 เดี๋ยวไปกับผมหน่อย
กลางเกมแล้วนะครับ
กีฬาพร้อม6-6
แต้มนะครับ6-6นะครับบาสหนูผี
เท่ากัน
เสิร์ฟจี้มาเอกเปิดไม่ออกลากไปไหนนะครับ เก็บไม่ข้ามได้แต้มนะครับพลิกขึ้นนำเป็น7-6แล้วนะครับ
พี่แดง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  พี่แดงบอกสับสวิตช์
ยันว่างจริงๆนะครับสนามพัฒนาการ 98 นะครับ
ปิดสวิตช์ไฟหน่อยมันกระพริบ
กองเชียร์นะครับกองเชียร์ก็ยังอยู่หนาแน่นนะครับ
ตู้นู่นตู้นู่นขาว
แต้มนะครับ7-6นะครับเสิร์ฟจี้มาเอกเปิดสิทธิ์หลังเท้าไหลลูกนี้ต้องแก้นะครับเตะซันแบ็กไปดีนะครับ
ของชิดจอกระพริบไหม
ไม่
40ผมจะพาไปจ ผมสองคนเลยนะครับ
แต้มนะครับ6-7นะครับปิดไฟแล้วนะครับเล่นได้สบายนะครับ
ไปครับ
ไปหน้าซ้ายบาสโนผียกไหลยงสูงไว้แท็กซี่พระรามสามเตะของแป๊กๆเอ้าโอ้โหเป็นดีนะครับ แท็กซี่พระรามสามก็เตะเต็มรอบได้ดีอีกคนหนึ่งนะครับ แต่ว่าออกไปเปิดเกมรับช่วยไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่มีพื้นเปิดนะครับบาสโนพีบอกว่าเสิร์ฟไม่กินอยู่แล้วนะครับยืนคุมเกมคนเดียวเลยนะครับเพราะว่าทางสิทธิ์หลังเท้านี่ต่อเกมเสิร์ฟให้คือเสิร์ฟซ้ายเสิร์ฟข้างถนัดไม่ได้นะครับ
ไม่เป็นการขอกันรู้
ทักทายเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับอรุณสวัสดิ์นะครับตื่นเช้ามาก็มาดูไลฟ์สดกันนะครับแต่ก็เหลี่ยมขั้นเทพนะครับหลังเท้าล้วนๆฟรีตายนะครับ7-6บาสโนพีได้เสิร์ฟนะครับจี้มาหาเอกเปิด
เปิดสวยครับ
สิทธิ์หลังเท้า
ยกขึ้นไปล้น
ยกล้นนะครับโอกาสทำแต้มแท็กซี่พระรามสามหวดมาเรียบร้อยเป็นแต้มนะครับ หนีออกไปเป็น8-6นะครับ
โอ้ใครหลังเท้าดีกว่ากันนะครับโอ้โห
ตะวันก็ขึ้นแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ดูนะครับมีแต่คนนะครับคอกีฬานะครับ
เดี๋ยว
ก็ยังหนาแน่นนะครับ
ตั้งด่านอยู่ปากซอยเลยนะครับ
กองเชียร์ยังไม่หนีไปไหนนะครับเตะกันตั้งแต่6 โมงเย็น วันเสาร์นะครับ จน6 โมงเช้าวันอาทิตย์แล้วนะครับ
กีฬาพร้อม8-6
แต้มนะครับ8-6นะครับบาสโนผีตัดหยอดดีด้วยนะครับ เป็นแต้มนะครับขยับหนีไปเป็น9-6เกมเสิร์ฟมาดีจริงๆสำหรับบาสหนูผีนะครับ
เสิร์ฟกินสิทธิ์
เตะตั้งแต่หัวค่ำสำหรับบาสหนูผีนะครับ แรงดีจริงๆนะครับ9-6จี้มาเอกเปิดสิทธิ์โลกเข้าไป เตะไม่ข้ามได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ สิทธิ์หลังเท้านี่ถึงกับเกาหัวเลยนะครับ โรย เข้าไปแล้วแต่ว่าทางด้านของเอกนี่เตะ
เดี๋ยวนี้
ไม่ได้นะครับ
รายการเสาร์หน้า
ขยับไปเป็น10-6นะครับ
ที่ท่านกำลังเห็นในขณะนี้นะครับไม่ใช่ตอน
20 user นะครับยินดีต้อนรับนะครับทางเพจตะกอไฟเตอร์นะครับ
กีฬาพร้อม10-6
แต้มนะครับ10-6บาโนผีจี้มาสิทธิ์ ยกลากเล่นเอาล้นนะครับแท็กซี่เปิดบาโนผีไหลเข้ามาตีคล้องไม่ข้ามนะครับ ยกทำนะครับ ยกยากนะครับถ้าใครไม่เคยเล่นเหลี่ยมนี้นะครับ ขนาดยกแปรยังไม่ค่อยแม่นเลยนะครับมาเจอยกหลังเท้านะครับ
โดนบีบเหลี่ยมนะครับสิทธิ์ร้อยเอ็ดนะครับเสิร์ฟได้เฉพาะหลังเท้าซ้ายนะครับ
วันนี้พี่ท็อปจันก็มานะครับหลังเท้าขั้นเทพนะครับ
6-10
แต้มนะครับ6-10 สิทธิ์เสิร์ฟจีไปบาสเอ้าจังหวะแวกแป๊กจังหวะ2ไหลห่างนะครับของมาโอ้ยของมาดีด้วยนะครับ แท็กซี่พระราม3นะครับ ถ้าเตะหลักร้อยนี่เตะดีจริงๆนะครับถ้าหลักแสนนี่ออกทะเลนะครับแท็กซี่พระราม3นะครับ10-6จีมาเอกเปิดสิทธิ์ไหลล้นตามไม่ถึงเอ้าแย่งกันเองโอ้โหล้นไปสวยหรือเปล่านะครับ ไปแย่งกันเปิดแย่งกันรับลูกนะครับ
เมื่อกี้บาส
พลาดโอกาสที่จะทำแต้มนะครับ
9-10
แต้ม6-10นะครับ พิสิทธิ์เสิร์ฟจี้ไปบัส รับ 1-2 ไหลไปหัวมุมหัวเสาโอ้ยหัวเสาจริงๆแล้วแท็กซี่พระราม 3หมดปัญญาที่จะเกี่ยวเข้ามานะครับ เป็นอีกหนึ่งแต้มของฝั่งทางสุขุมวิทนะครับ ไล่มาเป็น7-10 3แต้มทันนะครับ เตะอยู่ไหนกัน สอดแจ้งเลยเหรอน้องใช่นะครับสวัสดีพี่บุญเทียนออตทงคำนะครับเตะอยู่ซอยพัฒนาการ100นะครับหรือว่าซอยพัฒนาการ98นะครับ เตะยันเช้านะครับตอนนี้ก็6 โมงกว่าๆนะครับตั้งแต่6 โมงเย็นวันเสาร์นะครับ นักกีฬาก็ยังพอมีเตะกันนะครับบรรดากองเชียร์นี่หนีไม่เป็นนะครับอยู่ยันเช้าจริงๆนะครับอยู่ด้วยกันสนุกด้วยกันนะครับ
8-10
แต้มนะครับ8-10นะครับ บาสหนูผีนะครับไหลลูกนี้เตะของมาเอกเปิดได้สิทธิ์หลังเท้าไหลเข้าไปลูกนี้เหลี่ยมซันแบ็กเตะพลิกเด็ดลงได้อีกหนึ่งแต้มขยับบี้มาเป็น9-10แต้มเดียวทันนะครับ มาสูสีในช่วงท้ายเกมนะครับ
9-10 นะครับ ได้ลูก
9-10
แต้มนะครับ9-10สิทธิ์หลังเท้าได้เสิร์ฟนะครับ
ซ้ายของบาสพอดีครับ ไปครับ
เสิร์ฟประคองข้ามไปนะครับบาสหนูผี
มาได้ครับ
โรยเข้ามาลุ้นเอาละฮะสิทธิ์หลังเท้าต้องลากเล่นจังหวะนี้เอาไปไหนหนีบล็อก ประคองไปบาสรับยกโยกสูงแท็กซี่พระรามสามหัวเต็มเข้าโอ้ยลูกมาสูงเกินไปนะครับ ตามตีเสมอได้สำเร็จเป็น10 เท่านะครับ
นี่เหลี่ยมเทพนะครับ
มาดูว่าจะแซงท้ายเกมไหมนะครับ หลังจากตามหลังห่างนะครับ
10-10
แต้มนะครับ10-10นะครับเกมเสิร์ฟพีสิทธิ์หลังเท้านะครับ เสิร์ฟยาวออกหลังนะครับ
กีฬาพร้อม
อรุณสวัสดิ์ทุกท่านที่เข้ามารับชมใหม่นะครับท้ายเกมแล้วนะครับ10-10ตัดยอดสิทธิ์หลังเท้า จังหวะนี้ยกให้เอก ยังเคลียร์ได้นะครับ
เอาเบอร์เซิร์ฟเนี่ย ของเบาๆครับ
เช้าของวันใหม่แล้วนะครับเช้าวันอาทิตย์นะครับ ไม่ได้เพิ่งเตะนะครับเตะตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ
ราคาอยู่ฝั่งนี้
เตะกันยาวเลยนะครับ
ยานะครับหลังเท้า
กีฬาพร้อม
ส่วนฝั่งโน้นนะครับเป็นฉายา
10-10
แต้มนะครับ10-10นะครับ10สิทธิ์หลังเท้า ตัดยอดไปบาสโนผี หันหลังเอาลักเล่นจังหวะนี้โอ้โห ทีเด็ดนะครับบาสหนูผีนะครับ
บาสเสรีไทยหรือเปล่า
ความมั่นใจของแกนะครับเพราะว่าเตะ แกมีแต่ชนะนะครับ เมื่อคืนนี้แกเล่นดีจริงๆนะครับ ชนะยันเช้าเลยนะครับ สู้กับสิทธิ์หลังเท้าได้นี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ
10-10
แต้มนะครับ10-10บาสหนูผีเสิร์ฟจ่อช่องกลางมาเอกเปิดพิสิทธิ์หลังไปไหนนะโอ้โห ขึ้นแท่นจนได้นะครับ11-10 เมตรเดียวเกมนะครับ น่าจะมีแค่มือนะครับแต่ก็คู่นี้สูสีจริงๆนะครับ
โอ้ขึ้นแท่นแล้วครับบาสหนู
บาสหนูผีมันหนีแบบประชาสงเคราะห์ซอย9นะฮะดูมันด้วย <laughs> บาสโนพีเนี่ยถ้าลงเตะด้วยเนี่ยต้องประกบนะครับประกบรางวัลนะครับ <laughs> เพื่อป้องกันการไปกดตังค์นะครับ11-10ไม่เดียวเกมไหมล็อกต้องล็อกร้อยนะครับพิสิทธิ์ไหลเข้าไปสวยนะครับเอก หวดไม่เหลือนะครับล็อกได้นะครับ
ชุดขึ้นตรงมากครับลูกนี้ ตกเป็นรองนะครับแต่ว่าตามอยู่นะครับ 1 แต้มนะครับ
เดี๋ยวเสิร์ฟตะกร้อ ตกลงก่อนนะครับ กีฬาพร้อม
ขวัญหลบมุมกล้องพี่นะ แต้มนะครับ10-11นะครับ
10-11
10-101นะครับเสิร์ฟลูกนี้ออกนะครับ ต่อ เหลี่ยมเสิร์ฟให้นะครับสิทธิ์หลังเท้านี่เสิร์ฟซ้ายนะครับ แต่ว่าการ control ลูกนี่จะไม่แม่นเท่าข้างขวานะครับข้างถนัดนะครับ
กีฬาพร้อม11-10
11-10เม็ดเดียวเกมนะครับ จี้มาเอกเปิดพีสิทธิ์ยกไหลลูกนี้ของยังคล้องไปได้นะครับ แท็กซี่พระราม3นี่แกจะไม่มีพื้นเท่าบาสโนผีนะครับ เหลี่ยมหลังเท้านี่แท็กซี่นี่ยังเป็นรองบาสเลยนะครับ เช็ดชนะบาสโนผีสักเซตไหมไม่นะครับขออภัยด้วยนะครับโอ้โหสู้ไม่ได้จริงๆเหลี่ยมหัวแปรนี่ ยอมแล้วนะครับไม่เตะนะครับต่อไปจะเตะฟรีตายนะครับเพราะเป็นเหลี่ยมตัวเองไม่ได้เอาตามตีเสมอได้สำเร็จเป็น11เท่านะครับกลับมาเหมือนกันสำหรับทางด้านสุขุมวิทนะครับ เม็ดเดียวเกมเหมือนกันนะครับ11เท่าโอ้โหแต่ก็คู่นี้ชนะกันเม็ดเดียวแน่นอนนะครับ
ก็ไม่ยอมเหมือนกันครับต้องมาไลฟ์สดนะครับ
สวัสดีคุณเนรมิตต้อมด้วยนะครับ ทุกท่านนะครับอรุณสวัสดิ์นะครับ แต้มนะครับ11-11เม็ดเดียวเกม ปิดเกมได้ไหม ตัดยอดนะครับบาสเอากระชอกหลัง หันหลังยกเข้ามาแพ็กที่ประธาน3ตีเรียบร้อยนะครับ ชูมือหลาเลยแท็กซี่นะครับได้ลูกยกฉวยอย่างนี้นะครับ
โอ้โหถูกใจกองเชียร์นะครับ
เม็ดเดียวเกมเหมือนกันนะครับบาสหนูผีนะครับ match point อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ลูกยกนะครับฝั่งโน้นนะครับไม่กดดันนะครับฝั่งนี้กดดัน
31 user นะครับอรุณสวัสดิ์นะครับ ช่วงท้ายเกมนะครับ ตอนนี้ตะกร้อเสมอกันอยู่ที่11-11ฝั่งทางบ้านหนูพีกับแท็กซี่พระราม3นี่มีโอกาสจะ ปิดเกมนะครับ
กีฬาพร้อม
ได้ออกลูกเสิร์ฟนะครับ
11-11
11-11นะครับบ้านหนูผีเสิร์ฟกระแทกมาเอกเปิดพิสิทธิ์ยกลูกลอย โอ้โหลูกนี้ตะกร้อลงนะครับ
เอาละครับ
กรรมการชี้ลงนะครับ
ก็ดีครับ
ยังเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับก็ยังไม่เกมนะครับ
ยังไม่เกมนะครับเอาแล้วครับโอกาสของศิษย์ร้อยเอ็ดนะครับ
เปลี่ยนเป็นฝั่งทางสุขุมวิทนะครับมีโอกาสจบเกมแล้วนะครับ
ไม่ เอาอย่างนี้นะครับมีไลฟ์สดอยู่ ดูวิดีโอโอ๊ตเล่นกับพี่ได้นะ พี่รับผิดชอบไม่พี่รับผิดชอบพี่รับผิดชอบพี่ตัดสินพี่รับผิดชอบใช่ไหมเอาพี่กล้าเล่น 5,000 พี่กล้าเล่นดูไลฟ์สดได้ทั้งสองเครื่องเลยนะ พี่ดูไลฟ์สดได้ทั้งสองเครื่องเพราะพี่รับผิดชอบที่การตัดสินของพี่เพราะพี่ยุติธรรมพอ พี่รับผิดชอบยุติธรรมพอแล้วก็ พี่มั่น
ตะกร้อนะครับแต้มเดียวเกมนะครับเป็นฝั่งทางสิทธิ์หลังเท้าได้เสิร์ฟนะครับ เอาละฮะฝั่งทางบ้านโนพีนี่ก็ต้องล็อกเหมือนกันนะครับ ท้ายเกมแล้วนะครับ
เอาขานอกเคลียร์กันรู้เรื่องนะครับ
38 user นะครับเพิ่งเข้ามารับชมนะครับนอนกันหรือยังหรือว่าเพิ่งตื่นนะครับแต่แอดมินยังไม่นอนนะครับ11-11นะครับ เสิร์ฟไปง่ายนะครับจังหวะนี้บาสโนพีลากหนีบล็อกเอ้าแก้ข้ามมาเอกเปิด สิทธิ์ไหลเข้าไปเอกเตะเรียบร้อยเกมนะครับ คว้ารางวัลไปครองเลยนะครับสิทธิ์หลังเท้านะครับฉายานี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับ <laughs> ก็เป็นฝั่งนี้นะครับเบียดเอาชนะไปในช่วงท้ายเกมนะครับ ขอบคุณ FC นะครับที่เข้ามารับชมนะครับ35 user ในช่วงเช้าๆอรุณสวัสดิ์ด้วยนะครับ ก็ไลฟ์สดในช่วงกลางเกมนะครับเพราะว่าตะกร้อนี่
ผมอนุญาตให้ดูไลฟ์สดได้เลยนะครับ
มีราคาแล้วก็
ดูไลฟ์สดได้เลย
สนุกนะครับแอดมินก็เลยต้องไลฟ์สดให้ชมนะครับ ก็นะครับขออนุญาตตัดไลฟ์สดคู่นี้ไปก่อนนะครับ
ผิดครับ
เดี๋ยวถ้ามีคู่ที่น่าสนใจก็จะไลฟ์สดให้ชมใหม่นะครับ
ไม่ชัดเจนผม
สวัสดีนะครับ
ใจนะครับวันนี้ผมมั่นใจนะครับ